สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านนะคะยายโรสรสสุคนธ์นะคะ วันนี้นะคะมาอัดวิดีโอนะคะ มาอัดวิดีโอนะคะ ขออนุญาตเจ้าของช่องนะคะ รู้สึกจะชื่อคุณยุทธหรือเปล่าคะเขาบอกว่าสาธุครับ คุณโรสเกิดปีเดียวกันเลยนะคะพอโรสไปทำบุญนะคะ แล้วโรสก็หยิบปีฉลูเนาะเขาก็เลยมาคอมเมนต์นะคะ ไม่น่าเชื่อค่ะ เพราะว่าเขาตอบลงมาใต้โพสต์นี้นะคะ ปีเดียวกับโรสนะคะ แล้วพศเดียวกัน วันที่เดียวกันเป๊ะ ตั้งแต่โรสเล่นโซเชียลมานะคะโรสเล่นโซเชียลเกือบทุกช่องนะคะ เกือบทุกอะไรโลโก้นะคะ ยังไม่เคยมีใครนะคะที่มาเม้นว่า ออกมาแบบเป๊ะแบบนี้วันเดียวกันปีเดียวพศเดียวกันนะคะ มาฉลองวันเกิดด้วยกันไหมคะคุณยุทธ <laughs> คือก็เลยขออนุญาตเจ้าของช่องนะคะ เพื่อเอาอะไรนะคะ เอาคอมเมนต์เขาขึ้นนะคะ อย่าถือโทษโกรธกันนะคะ ขออนุญาตแล้วนะ ห้ามโกรธห้ามงอนนะ อันนี้ที่เอามาพูดนี้คือดีใจว่ามีคนเกิดวันเดียวกันเรามาฉลองวันเกิดพร้อมกันกับโรสนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากจะบอกแค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ